สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพ้อกับ ช่องหนึ่งซาวด์นะครับ วันนี้จะพามารีวิวสวิตชิ่ง ตัวนี้นะครับ รีวิวมื้อนี้เราสิมาทดสอบกำลังนะครับ ว่ามันสิจ่ายกำลังได้จักวัตต์เด้อครับ เดี๋ยวผมจะวัด กระแสแล้วก็วัดโวลต์ที่จ่ายออกจากสวิตชิ่งนี่มันไหลเข้าไปหาโหลดนะครับ เดี๋ยวเราต่อโหลดไว้แล้วนะครับ สวิตชิ่งตัวนี้เป็นสวิตชิ่ง แบบ Full Bridge นะครับ Full Bridge Converter นี่ใช้แกน ETD 59 1 ตัวครับ ซึ่งสวิตชิ่งรุ่นนี้มี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือได้ออกแบบวงจรตั้ง รักษาระดับแรงดันขาออกไว้นะครับ คือทุกรุ่นผมพยายามจะเฮ็ดแรงดันคุมแรงดันขาออกไว้บ่ให้แรงดันเกินนะครับ เมื่อไปใส่กับ เครื่องปั่นไฟหรือว่าหม้องใดที่มีไฟเกิน C output เฮาก็สิบ่ระเบิด ไฟสิบ่เกิน ครับถ้าไฟตก มันก็สิช่วย boost แรงดันขึ้นได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชัน จับกระแสนะครับ จับกระแสบ่ให้มันจ่ายกระแสเกินนะครับ จะใส่ตัวเล็กๆล้วนๆนี่ .050 นี่มันเป็น R shunt นะครับ ไว้เช็คกระแส ไว้จ่ายกระแสเข้าหม้อแปลงเกินนะครับ มันจะช่วย save พวก ไอ้ IGBT เฮานะครับ IGBT เฮา IGBT จะมี 4 ตัว จะมีฝั่งละ 2 ตัว เพราะมันเป็น Full Bridge Converter Low Side High Side นะครับ ส่วนวงจรนี้ ตัวนี้ผมก็ใส่งานมาแล้ว ประมาณ 12 ปีครับ 12 ปีสมัยนั้น ระบบสวิตชิ่งนี่ ตัว IGBT ยังราคาแพงอยู่ ผมก็เลยใส่ MOSFET หลังๆมากอะมันเริ่มถูกลงก็มาเปลี่ยนเป็น IGBT แทนนะครับ เพราะมันสิรับกระแสได้สูงกว่า MOSFET นะครับ ที่ราคา ซ้ำๆกันนะนะครับ ที่นี่ผมก็เอามาอัปเกรด เปลี่ยนเป็น IGBT แล้วก็เปลี่ยนไดโอด bridge แต่ก่อนไดโอด bridge เป็นไดโอด bridge 15 แอมป์นะครับ 15 แอมป์ผมก็มาเปลี่ยนเป็น 25 แอมป์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอ้พวกพันวิทย์ กับตัวเช็คกระแส พันวิทย์กับ SG 3525เบอร์ทั่วไป ก็มี op amp เป็นตัว วงจรเช็คกระแสนะครับ นี่หม้อแปลง ETD 59 ไม่ค่อยชัด ที่นี่ ไดโอด bridge ฝั่งขาออก จะเป็นตัวถังตัวน้อยนะครับแต่ก่อนนี่ผมใส่เป็นตัวถังตัวน้อยนี่ก็จริงแต่ว่ามันจ่ายได้แค่15แอมป์นี่เป็นเบอร์นี่ เป็นไดโอด fast 100 โวลต์15แอมป์ ที่นี่ผมก็เลยมาอัปเกรดมันเปลี่ยนเป็น ตัวน้อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นนี้ครับ30แอมป์ ซึ่งจ่ายกระแสได้สูงขึ้นนะครับ นี่ อันนี้เอามาอัปเกรด เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปลงแท่นละ อันนี้ก็พออัปเกรดเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวขอ test กำลังก่อนครับ พอได้กำลังมาเท่าใดแล้วก็เดี๋ยวเสียไปลงแท่นอีกเทื่อนึงครับ นี่แท่นเตรียมไว้แล้วละนี่ครับ เป็นแท่นสมัยเรียนนะครับ สมัยเรียน เป็นคาด AB ธรรมดาครับ สมัยเรียนแต่ก่อนนี่เป็นยังเป็นหม้อแปลงอยู่ครับ เป็นหม้อแปลง นี่เป็นหม้อแปลงรุ่นนี้นี่ผมใส่ เมื่อนี้ผมก็ปลดหม้อแปลงออก แล้วมันหนัก นะครับ ก็เลยยกปลดประจำการมาไว้เป็นไว้เทสวงจร ครับ นี่ก็หันมาเฮ็ดสวิตชิ่งครับไปใส่เพื่อ ในน้ำหนักที่เบาขึ้นแล้วก็จ่าย กำลังได้ดีขึ้นกว่าเก่าครับหากมีไฟตกไฟเกินตัวนี้สิ จ่ายไฟได้ดีกว่าหม้อแปลงนะครับ ข้อดี ข้อเสียก็คือ มันอาจจะมีปัญหากับพวก MOSFET หรือ IGBT ครับหากมันเกิดการลัดวงจรขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการใช้งานครับ นะครับมันจะ มีปัญหาแน่นอนหนึ่ง เอาละที่นี่เดี๋ยวผมต่อสายตัวนี้ไว้แล้วเด้อเขาปักนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกำลัง ว่ามันสิจ่ายได้จักโวลต์จักแอมป์นะครับ จักโวลต์จักแอมป์เดี๋ยวผมจะ เปิด เดี๋ยวเราได้กดโฮนคาไว้ นี่ครับนี่กำลังสูงสุดคิดได้ยินเสียงแก๊ส ปิด น่าจะเป็นซี่นะ อย่างสักอย่างหรือหม้อแปลงมันสั่นประมาณนี้ครับมันจ่ายไฟออก กำลังมัน จ่ายออกค่อนข้างสูงครับมันก็เลยที่สั่นในจักหน่อย โอเคเบื้องต้นครับนี่เฮากดแอมกดวนได้นี่มาเบิ่งกำลังนี่มันจ่ายออก กดกำลังจ่ายออก 15.55 แอมป์ 15.55 แอมป์คูณ แรงดัน 116.5 ครับจ่ายออกไปเมื่อกี้นี่1,811 วัตต์นะครับตีไปว่า 1,800 วัตต์นะครับ นี่เป็นกำลังสูงสุดที่สามารถจ่ายได้นะครับ โอเคเบื้องต้นเราก็รู้กำลังสวิตชิ่งตัวนี้แล้วว่าจ่ายไฟได้เท่าใดนะครับ ที่นี่เดี๋ยวประกอบลงแท่นเดี๋ยวผมสิวัดกำลังแท่นอีกทีหนึ่งว่า ในเมื่อไปลงแท่นแล้วไปเราไปต่อโหลด8 โอห์มได้กี่วัตต์4 โอห์มได้กี่วัตต์ประมาณนี้ครับ โอเคฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมหนึ่งซาวนะครับ นี่ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ